ครับ ก็วันนี้จะมาสอน อะไรนะ บิวสายคาตานะนะว่าควรใส่ของอะไรบ้างนะ นี่นะ ของที่ก็ใส่ก็ประมาณนี้นะ หรือใครไม่มีก็ ปรับแต่งกันได้นะเนี่ย ถ้าไม่มีแบบไม่มีเลยนะ ใส่ตามนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ แนะนำคร่าวๆแล้วกัน อันนี้จำเป็นนะต้องใส่ตัวนี้นะ นี่โลเซโซล่านี่ก็ได้นะ อีคิปก็ได้นะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย Gravity Charge นะ บวก damage เหมือนกัน ไม่ก็ Shadow Foot นะ เนี่ย ประมาณนี้ ไม่ก็นี้ก็ได้นะเนี่ย True Seeker นะ Vampire ไม่นะใส่ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่เซตที่ผมจะเล่นก็นี่นะ จริงๆ Wild Boost ความเร็วมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะเนี่ย แต่ตัวนี้ดีคือมันบวก damage 10นะ ก็แล้วแต่คนจะใส่แล้วกัน นี่ประมาณนี้ โอเคนะเนี่ย แล้วก็ของ Active ก็ตามนี้เลยนะเนี่ย ตามนี้เลยนะ stat ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆ อัพ mana ไม่ต้องอัพ mana ก็ได้นะ ไปอัพ damage ลง damage ได้หมดเลยนะ แล้วก็อัพ shield สัก 50 นะ เอาไว้กัน damage นะเนี่ย จะไปฆ่าบอสไวรัสก่อน วิธีเดี๋ยวสอนวิธีการเล่นด้วยนะ คือเวลาเราเข้าการต่อสู้ใช่ไหม ให้เรา buff 3 1 2 3 1 2 3 พร้อมๆกันรัวๆนะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนแล้วกัน ว่ามันเล่นยังไงนะ ให้กด 1 2 3 1 3 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะ ดูปึ๊บ นี่นะเนี่ย เราจะไม่ตายนะเนี่ย เรากดรัวๆอย่างนี้นะเนี่ย เราก็จะได้บัฟเรื่อยๆ แล้วก็กดปุ้ง นี่นะ ถ้าเรายิ่งเก็บชาร์จนะมันยิ่งแรงนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ถ้าเรามี 20 ชาร์จใช่ไหม แล้วเรา buff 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 ปุ้ง damage 3,000 ดูแรงไหม แรงนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้วิธีเล่นนะ เดี๋ยวไปตีบอสไวรัสแล้วกัน ว่ามันค่อนข้างแรงเลยนะ น่าจะเป็น คลาสที่โหดที่สุดแล้วมั้งเพราะมันบิวมันค่อนข้างเนี่ยลองไปปรับใช้กันดูนะ แต่ถ้าเรามี20 buff ถ้าเรามี20ชาร์จเนี่ยแล้วเรา buff ไปเรื่อยนะมันจะแรงมากเลย เข้าหลายหลาย ชึบ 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 กดตีตูมดู ค่อนข้างแรงนะ เอือกำ ข้อเสียคือมันบาร์นะเนี่ย นั่นแหละ แต่ถ้าเราหลบเก่งๆนะแล้วเราแบบพยายามกดปั๊บให้มันต่อเนื่องนะ แป๊บเดียวบอสตาย ผมบอกเลย ข้อเสียคือมันต้องแบบยืน buff นั่นแหละ เพราะเราจะเดินไม่ได้ไงเวลาเรากด1 2 3กด1 2 3ถ้าใคร macro ก็ตั้งเลยนะ macro กด1ปุ่มเนี่ยกด1 2 3 1 3 1 3ไปเรื่อยๆอ่ะ เป็นอะไรที่โกงมาก ผมไปตี Challenger ก็ได้ ตีถึงไหมนะ กระโดดไม่ถึงอีก ถ้า เปลี่ยนเป็น Wild Boost ก็ได้นะ เพราะไอ้ Reality Piercer เนี่ยมันเขาเรียกว่าไงนะ มันโดดไม่สูงนะแต่มันบวก damage กับบวกคี คือว่าดีมาก ถ้าใส่อย่างนี้ก็ได้ นี่ดีกว่าเนาะ เร็วกว่าด้วย ถ้าเรา buff นั้นยิ่งนานยิ่งแรงนะยิ่ง buff เยอะยิ่ง buff ยิ่งแรง อันนี้มันอยู่ที่ damage ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้ามันขึ้นสัก600นี่โอ้โหน่าจะแรง ดู มันอยู่ที่การเก็บชาร์จนะไอเล่นสายคาตานะยิ่งชาร์จ20อย่างเงี้ยแล้วเรา buff โหดๆแล้วเราไปเก็บ orb โจมตีนะ มันจะแรงมากเป็น ที่แบบ40,000เลยมั้งผมเคยอะตีอะ 40,000มันต้องอยู่ที่ buff ด้วยนะเนี่ยดูนะเวลาเราเข้าปุ๊บกดเลย เนี่ยนะกดไปเรื่อยๆนะ รอจนกว่าบอสมันจะ เนี่ยนะ ปุ๊บกดตี ตีตี แล้วเก็บชาร์จไปเนี่ย เก็บครบแล้วก็ไปตีปุ้ง ไม่ตายยังไม่ตาย เก็บชาร์จไปเนี่ยเสร็จปุ๊บ ก็ยืนค่อยๆกระโดด buff นะ buff ไปเรื่อยๆแล้วก็ตี ปุ้มเท่าไหร่อ่ะ ดูไม่ทันนะ เราต้องกระโดด buff ไปอย่างเรื่อยๆเลยอ่ะ ก็ตี โอ้โอ้โอ้ เกิดอาการกระตุกเล็กน้อย งานแป๊บเดียวบอสจะตายแล้วดูดิ ตีไป จึ๊บ buff buff buff
셋, 별.
buff attack ผมไม่ขึ้นเลยอะหรือผมกดไม่ติดเอ่ย โอ้ shit จริงๆ mana เราควร100เดียวก็พอแล้วนะ ไม่งั้นมันจะกิน mana เยอะนะเวลาเราใช้อ่ะ ผม buff attack ผมไม่ขึ้นเลยอ่ะ ตายสักทีอันเดี๋ยวเราลองมันละ mana 100แล้วกันเนาะ เราก็ไป up shield แค่สัก 1,000 นะ แล้วก็ damage เลยนะ เพราะเวลาไอ้เลสโลนะ scroll เนี่ยมันใช้ mana ประมาณ50หรือ70นี่แหละผมจำไม่ผิดนะแต่ผมขอเช็คแบบ มันใช้ mana 75 mana นะเนี่ยคือเราไม่ต้องไปอัพ mana เลยนะอัพแค่เกาะแล้วก็ damage ล้วนเลยแค่นี้ก็แบบโหแล้วนะ อัพไปก่อน กดจนนิ้วงอ ประมาณนี้ปุ๊บ ให้เราไป ชึบ ปั๊มไปนี่นะเนี่ยถ้าปั๊มติดมันจะ attack ขึ้นอย่างนี้นะเนี่ยไม่ต้องอัพ mana นะเนี่ย มันจะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เนี่ยดูเวลานะเลือดรอดบอสเลือด 75,000 ก็ปุ้งเหลืออะไร เหลือ 37,000 แล้วนะดู แป๊บเดียวนะ ยิ่งชาร์จเยอะยิ่งแรงนะไอ้สายนะ ดู เหลือ 19,000 แล้ว มาไป บับ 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 ตีปุ้งนี่ ตายเลยไหม ค่อนข้างโกงนะอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคลิปสำหรับ บิวสายคาตานะนะอ่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ